อะไรนะ
เด็กๆมองกล้องนะ
เอ้ยมีแต่ฝั่งนู้นเดิน
Action
นี่ไงเปียกแล้ว
โดนนิดเดียวเองนะไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะโดนนิดเดียวเองเนาะ โอ้เราโดนเราโดน
โอ้ โอ้น้ำเชี่ยวแล้ว
โอ้เราโดนเราโดนโอ้ย เจนโอ้ยเราโดน
โอ้ ยเราโดน
หลบหลบหลบและกินนี่หลบ
มันจะถึงถังน้ำแล้วไหมเนี่ย
เอ้ยมาชี้ซ้ายแอะแพ้
แอวเฮ้ย <laughs> หัวเปียก
เดี๋ยว
ไปยังไง
เลย
มาโดนแล้วกูบังโดนเจ็บตาตอนนี้
อากูเปียกเลย
เดี๋ยวปิง
ลงแล้ว
โอ้ยใครจะเชื่อ
ไอ้บ้านี่คอยขับคิ้วเลย
ไม่โดน
โอ้โหน้ำเต็มรองเท้าเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าไม่โดน
หรือไม่โดน
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
เอาคือหมดไป ล้างน้ำฆ่าเชื้อ หมดรอบแล้วเหรอเนี่ย
เอาอีกรอบนึง
เปียกก็มาเปียกตรงนี้แหละดูแล้วเนี่ย
เปียกเลยรองเท้าเจนด้าชุ่มเลย
เจนด้าใส่เสื้อกันฝนจริงๆ
โอ้เจนดูไม่เปียกเลยเนาะ เจนดูตัวแห้งมากเลย
เจนหัวแห้งสนิทเลย
เดี๋ยวพาไปเล่น รถบัมน้อยมันจะมีรถบัมเลยไปหน่อยนึงคนไม่เยอะ
อยากไปเล่นหนูกดลงหนูอยากเล่นเรือกับยามินน่ะ
โอเค
เหมือนตอนเด็กๆอะ ตอนนั้นอะตอนวินโดนถังน้ำเทใส่ ตอนนั้นได้ชน
ใครโดนถังน้ำดูป๊าป๊ามีสองคนว่าเปียกเยอะไหม